พี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ เมื่อวานนี่เจ้ามิตรภาพผิดคิวสองเทื่อ มื้อนี้เลยเอาเจ้าหล่อมาแทนพี่น้อง ว่าแม่นถืกแล้วครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม ค้อนสอๆ ก่อนเขาทำงานครับ เอา ว่าแม่นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาโตตนลงเมืองนะครับผม ครับผม แม่นอีหลีพี่น้อง โอ้ ค้อนนี่ได้ลูกแก่ นี่ครับ ตัวที่สองครับ ตัวแรกเจ้ามิตรภาพได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สอง นกลูกแก่นะครับ อยู่ค้อนเดียวกันเนี่ยครับผม มาแล้วครับ เจ้าหล่อนะครับ นับ 20 พี่น้อง นับ 20 ครับ มาแล้วครับ มื้อนี้มาแล้ว ยามเช้านะครับผม สำหรับมื้อนี้เจ้ามิตรภาพก็สิได้เดินทางครับ ครับ เจ้าหล่อกับเฉลยแต้มที่ 20 ขออนุญาตปลดตัวนกก่อนพี่น้อง ถือประมาณช่วง 30 นาทีประมาณละครับ ผมเห็นดินอยู่ค้อนอยู่ครับ ผมย่างมาเบิ่งนะ แต่พอดีคาธุระอยู่ เอา รอลุ้นนำกันพี่น้องครับ พระเทียมมัน อีกแต้มหนึ่งครับ จับเบิ่งแล้วพี่น้อง เบิ่งตาเบิ่งหยังแล้วเฉลยเป็นตัวแม่นะครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับผม ไป ไปแล้วครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ จะรอพี่น้องครับผม ลุ้นยามมื้อแลงครับ มันจะหมาน จะในช่วงบ่ายครับ เที่ยงหลังเที่ยง ครับ เสียงขันโยนครับผม เอาครับผม เจ้ามิตรภาพ ตั้งไว้ยังขันสู่นกป้าเสยอยู่ครับ นกป้าขันมาใส่แต่แท้กับพวกเขาดอกครับมันคุ้นแล้ว เอาตัวตนครับผมเช็คสภาพนะก่อนเดินทาง ไปคำไปคู่น้ำพี่ต้นนะครับจังหวัดนครสวรรค์เด้อบักหลาเด้อไปคำหนาคู่หลังค้อน3ค้อน4มันหมาน สั่งซื้อเสียง คำคุณเด้อ กำลังสิเดินทางแล้วครับพี่น้องครับล่อนี่ครับ ซื้อที่อยู่ยังกับพร้อมแล้วครับ เราทั้งกงนะพี่น้องเนาะ รอเดินทางครับผม มื่ออื่นน่าสิถึงครับพี่ต้นนะครับรอรับได้เลย ครับ วันนี้ก็มาแล้วครับเจ้ารอแก้มือให้เจ้ามิตรภาพเมื่อวานนี่ผิดคิว2เทีย มื่อนี้ได้ลูกแก้นะครับเป็นตัวคู่กันครับตัวมีเจ้ามิตรภาพได้เทียก้อนนั่นแหละแต้มล่าสุดกับได้ค้อนเดียวกัน ลูกแก้คือกันครับผมก็ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติทั้ง2ตัวนะครับ บ่เลี้ยงพี่น้องลูกแก้มันใส่เวลาเลี้ยงโดนนะครับผม ครับเอ้ามันมาเด้อพี่น้อง ก็สิติดตามผลงานนำพี่ต้นครับผม ครับผมเลิกงานยามมื้อแลงพี่น้อง เอาเจ้า รอนะครับมาใส่ใบปากซอยค้อนเก่าค้อนเดิมนะครับรอรุ่น พอดีกายมาเห็นนกอยู่จับอยู่หันตัวหนึ่งมาสั่น <laughs> ลองเมืองว่าสิคือบ่นะครับ พามาเบิ่งเจ้ามีนานะครับ สิพาเมื่อบานน้ำพี่น้องมื้ออื่นนะครับพอดีลงครับ ขนลนก็เลยว่าโอ้ย ป้อนน้ำมันตะปาจังได๋ว่าขนลนมานี่ก็เลยสิ เอาเมื่อบานนะครับพี่น้อง พุ่นละครับเดือน6จังเสียมาเรียนใหม่ สำหรับเจ้ามีนานะครับ เสียวเจ้ากฐินมาแทนนะครับ <coughs> เสียไปเฮี้ยนแทนเจ้ากฐิน เสียวเจ้ากฐินลงมาฝึกครับพี่น้อง เรือสิไทยขนน้ำกันกับบ่จักกันไปฮอดบ้านไทยขนก็สิบ่มานะครับสำหรับเจ้ากฐินก็ได้ แต่มาได้เฉลยอยู่กรุงเทพ2ตัวแล้วล่ะครับนี่ก็ได้ แบ่งขึ้นมาจากพอใบนะครับ ช่วงขึ้นเนื้อครั้งนี้ว่าจดบ่ได้คู่วันนั้นนะตอนนี้บ่อยากคู่นะ เทิงถือนกเทิงถือบักรอคมแห้งโหดครับ มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดหลายอันหลายแนวพี่น้อง จะแบ่งเจ้ามิตรภาพนะครับเดินทางไปนครสวรรค์ เบิ่งกันยาวๆเลยครับสำหรับคลิปมื้อนี้ นี่เจ้ามีหน้าพี่น้อง ปอนน้ำมันตะปาเราคนล้นเลยครับก็เลยพุ่นล้นข้างหลัง เลยว่าสิเอาเมื่อผ่านนะครับไปพักสักวัน เดือน6พุ่นแล้วครับฝนลงขนเต็มยังเสียมาเหรียญไหมพี่น้องก็สิจวดคือเก่าแล้วครับ ตะกี้นี่ว้ายคักแล้วครับนี่จดคู่จัดหัวปากกีดีย่ำเหียกขยับปีกตึบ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 แล้วครับลงขยับแต่ตอนนี้ลงแล้วพี่น้องนะครับนกมีย่ำขึ้นย่ำลงครับผมเสียเรียนตลอดทั้งปีเป็นไปบ่ได้ครับคันค่ายได้บอกว่านกตัวนี้เล่นได้ตลอดทั้งปีเฉลยเป็นร้อยนั่น <laughs> ให้ว่าตัวไปก่อนนะครับเป็นไปบ่ได้ดอกครับนกราคา5,000ตัวราคาหมื่นราคาแสนก็ ต้องมีการขึ้นลงครับตะไคร้ตีตัวละล้านยังทายขนเนาะครับ เกิดไปทางสัตว์พี่น้องเอาล่อรุ่นเจ้ารอน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้ให้เจสิหมานค้อน2ครับ ครับผมพี่น้องเพนียดนะครับ จากอำเภอน้ำพองเพิ่งเดินทางมาถึงครับ ฝีมือพ่อช่างกองนะครับอำเภอน้ำพองเป็นเถนครับพี่น้อง หลังนี้เก่าประมาณ95เซนติเมตรนะครับ ซ้ำกันกับหลังที่ใส่อยู่เดี๋ยวนี้แหละครับ ไม้ท่อนเดียวกันครับ ท่อนเดียวกันกับหลังสองซ่านอยู่บ้าน กับเถนหลังใหญ่นะครับไม้ท่อนเดียวกันท่อนนี้ ไม้แก่นขามนะครับผม ค่าสร้างหลายบัดได้นอว่าสั่น เฉพาะค่าสร้างนี่1700พี่น้อง1700นะครับ ผมเฮ็ด เพนียดมานี่น้ำพอกองประมาณ6หลังครับพี่น้อง6หลัง ขายไปแล้ว4หลังครับ3หลัง4หลังนี่แหละนะครับ6หรือ7หลังพอละครับหลังหนึ่งไม้แก่นขามนะครับขายไปจันทบุรี ไม้ยุ่ง ขายไปประมาณขายไปแล้ว3หลังพี่น้อง นะครับแก่นขามขายไปหลังหนึ่ง อยู่จันทบุรีแล้วก็ไม้พยุงหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็ เฮ็ด6-7หลังเลยครับจำไม่ได้แล้วล่ะ <coughs> ไม้ยุ่งขายไปบุรีรัมย์อีกหลังหนึ่งใช่ไหมครับ หลังอีกหลังหนึ่งก็แบ่งให้ไอเทเนตนะครับอยู่ โกสุมมันนั่นเป็นไม้แก่นขามนะครับสอง ซ่านนะครับสองซ่าน ไม้นั้นบ่มีหมอกเลยครับของพิเทเนตนี่น้องพิเทเนตบ่มีหมอกเลยมีแต่แก่นล้วนๆนะครับ อันนี้มีหมอกติดน้อยหนึ่งนะครับ อันนี้ที่แรกไม้ท่อนนี้นะครับ ปีกน้อยๆนึงหรอกครับว่าสิ ความยาวบ่ยาวเลยสิว่าสิไปให้พ่อวาดเพิ่นเฮ็ดตบแปะธรรมดานะครับ เพิ่นถากไว้แล้วครับพี่น้องถากไว้แล้วบัดนี้ เพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นว่ามันหนักว่าซั่น พอดีช่วงผมไปเอากรงนั่นแหละครับผมเลยว่าเอ้าคันซั่นผมสิเอาไปเฮ็ดเถนเด้อพ่อวาดว่าซั่น นะครับก็เลยส่งไปให้พ่อกองเฮ็ดเถนนะครับ ฝีมือก็ สำหรับผมก็ถือว่างามแล้วครับ แต่พ่อกองเพิ่นลืมใส่หัวสาวให้นะครับ <laughs> ส่งหัวสาวไปพร้อมกันกับไม้แหละแต่ว่าเพิ่นลืมใส่ให้ สิได้ปรับพ่อกองนะครับผมบ่ให้แล้วเด้ ลืมใส่หัวสาวเลยสิต้องหาหัวสาวมาใส่ไม้พี่น้อง ต้องเจาะแล้วขันน็อตใส่นะครับไม้แก่นขาม ไม้ บ่ปลอดปานใดพี่น้องแตกๆแน่นะครับแก่นขามนี่แตกครับพี่น้อง นี่แตกมาแต่ที่แรกเลยครับแต่เลียพุ่นล่ะ นี่ เหมือนซ่าๆความเนื้อไม้ ผมก็บ่อยากให้เพิ่นขูดออกหลายนะครับเสียดายไม้เพราะว่าเพิ่นก็ขูดออกไปแน่แล้ว เป็นเถนนะครับที่จริงว่าสิเจิมมื้ออื่นนี่แหละครับนี่ ถ้าแม่นสายปีนก็ขึ้นเจิมเลยครับปีนขึ้นเจิมเลย แต่บ่ได้ขึ้นนะครับ ก็บ่ทันได้ใส่พี่น้องอาทิตย์หน้าพุ่นละใส่หัวสาวใส่หยังก่อน นี่ใส่พอกองเฮ็ดประตู ด้านซ้ายมือ ด้านขวามือนะครับมันจังไล่นกง่ายเอากรงนกตั้งนี่ไล่เข้านี้จับจังซี่นะครับ จังซี่ประมาณนี้พี่น้อง ครับคันท่านใดถามสิถามแบ่งก็โอ้ ทั้งค่าเรือทั้งค่าไม้ ทั้งค่าสร้างนะครับเฉพาะค่าสร้างนี่1700พี่น้องบ่ตัวนะครับโทรไปถามพอกองเลยก็ได้ ทุกหลังผมเฮ็ดนะมีแต่ราคาพันกว่าพันขึ้นนะครับ หลังขายไปจันทบุรีนี่หลังไม้เก่นขามหลังนั้นยาวเมตร 10ขายขาดทุน <laughs> ขาดทุน500บ่ทันรวมค่าน้ำมันครับแต่ค่าสร้างก็ขาดทุนไปแล้ว นี่เครือสายตันพี่น้องค้อนเครือสายตันนะครับ เสียงร้องงางเบิ้งพี่น้อง นี่ครับผมงางเบิ้งแล้วนะครับ ปึ๊บลงนี่ก็แมนเลย เฉพาะค่าช่างนะครับ 1,700 บาทนะครับ เปิดครับเปิดนะครับสนใจนะครับ 3,500 บาทนะครับ ถึงค่าเลื่อย ค่าไม้นะครับไม้เก่นขามตัวนี้ผมซื้อมานะครับพี่น้อง ซื้อมา ค่าเลื่อยค่าไม้ ค่าเห็ดนะครับ 3,500 พี่น้องนะครับท่านใดสนใจแต่บ่ได้แบ่งดอกครับบ่เล่นซื้อไปแต่ใส่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวสิเจิมอยู่ครับเฮ็ดอิหยังแล้วก่อนใส่ ตะใส่เสือกนี่ก่อนไปแซมแล้วก็สายสะพายนะครับ จึงสิพร้อมใส่ จะได้เห็นเร็วๆนี่แหละครับพี่น้องอาทิตย์หน้านี่แหละครับเสียวขึ้นใส่ครับผม สำหรับเพนียดไม้เก่นขามหลังไม้นะครับหลังนี้ เดินทางมาฮอดบ่หันครับเอ้ยพอกวางลืมใส่หัวสาวอีกกันธรรมดาใส่ได้เลยดีมืออื่นนี่ครับ กันมีหัวสาวก็ใส่ได้เลยครับมันต้องใส่สว่านหน่อยเจาะก่อนพี่น้องว่าสั่นแตกเข้ามา สว่านหน่อยเจาะนำทางก่อนแล้วก็ เอาสกรูขัน ยึดนะครับตัวเมียน็อตขนาด16นะครับ2ตัวใส่นี่ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับผม สำหรับเพนียดไม้เก่นขามนะครับ 3,500 พี่น้อง <laughs> บ่ได้ขายดอกครับไม้ก็หายาก สร้างก็อยู่ไกลผู้เรือให้ก็บ่มีนะครับบ่ร้อนๆซะ แต่หลังหมูขายไปที่น้ำสื่อขึ้นอยู่ครับเผื่อมีเงิน ครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับผมไปเอาเจ้ารอลงก่อนครับคำแล้วพี่น้องในบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ